พระเจ้าตนหลวงลือเลื่อง ครูบาสองเมืองลือนาม ตำนานสาวงามแม่นางแก้ว งามเพลิดแพร้วพระเจ้าทันใจ มะม่วงลำไยเศรษฐกิจหลัก ภูมิใจภักดิ์รู้รักสามัคคี
หล่ายแก้วชื่อนี้นั้นมีอดีต
ยินดีต้อนรับสู่ชุมชนบ้านหล่ายแก้ว วิสัยทัศน์บ้านหล่ายแก้ว ส่งเสริมพัฒนาหมู่บ้าน ประสานความสามัคคี สุขภาพการศึกษาดี มีเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข มีความสุขจากสิ่งแวดล้อม พร้อมอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม ค้ำจุนศาสนา ใฝ่หาคุณธรรม บ้านหล่ายแก้วเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ ได้จัดตั้งเป็นหมู่บ้านขึ้นในปี พ.ศ. 2400 หล่ายแก้ว เรียกตามที่ตั้งของสถูปบรรจุอัฐิของนางแก้ว เดิมมีบ้านเรือนอยู่ 10 ครัวเรือน ประชากรรวมทั้งสิ้น 1,214 คน แบ่งเป็นเพศชาย 554 คน เพศหญิง 660 คน และมีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 363 ครัวเรือน มีวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจจำนวนสองแห่ง คือวัดหล่ายแก้วและวัดพระเจ้าตนหลวง ซึ่งเป็นสถานที่ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของชุมชน เจ้าอาวาสวัดหล่ายแก้วรูปปัจจุบันนามพระอธิการลือชัย อินทยโส ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหล่ายแก้วตั้งแต่ปี พ.ศ. 2551 จนถึงปัจจุบัน ประชาชนส่วนใหญ่ได้รับการศึกษาภาคบังคับ 15 ปี และมีโรงเรียนมัธยมศึกษาในหมู่บ้านจำนวนสองแห่ง คือ โรงเรียนบ้านโฮ่งรัตนวิทยา และโรงเรียนปริยัติธรรมพระเจ้าตนหลวง มีการจัดตั้งกลุ่มองค์กรต่างๆ ขึ้นในหมู่บ้าน เพื่อการพัฒนาและให้การช่วยเหลือสมาชิกในหมู่บ้านด้วยกันเองทั้งหมด 20 องค์กร ทั้งกลุ่มองค์กรแบบเป็นทางการที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้อง และกลุ่มที่ไม่เป็นทางการ โดยประชาชนในหมู่บ้านด้วยกันเองจัดตั้งขึ้น ประชากรในหมู่บ้านส่วนใหญ่เป็นไทยยอง ใช้ภาษายองสำหรับสื่อสารซึ่งกันและกัน ประกอบอาชีพหลักคือทำสวนมะม่วง ลำไย และอาชีพเสริมคือรับจ้างทั่วไปและลูกจ้างในโรงงานอุตสาหกรรม หมู่บ้านหล่ายแก้ว ห่างจากอำเภอบ้านโฮ่งไปทางทิศใต้ 9 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดลำพูนไปทางทิศใต้ประมาณ 50 กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับบ้านเหล่ายาวใต้ หมู่ที่ 3 ตำบลเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่ง ทิศใต้ติดต่อกับบ้านดงขี้เหล็ก หมู่ที่ 5 ตำบลศรีเตี้ย ทิศตะวันออกติดต่อกับป่าชุมชน และพื้นที่การเกษตรเขตตำบลหนองยวง อำเภอเวียงหนองล่อง ทิศตะวันตกติดต่อกับบ้านท้องฝายหมู่ที่ 9 ตำบลเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่ง โดยมีลำน้ำแม่ลี้กั้นกลาง การปกครอง บ้านหล่ายแก้วมีการจัดรูปแบบการปกครองเป็น 11 หมวด แต่ละหมวดจะมีคณะกรรมการบริหารจัดการ โดยขึ้นตรงต่อคณะกรรมการบริหารหมู่บ้าน มีคณะกรรมการพัฒนาหมู่บ้านด้านต่างๆ ดังนี้ 1. ฝ่ายอำนวยการ 2. ฝ่ายปกครองและรักษาความสงบ 3. ฝ่ายส่งเสริมเศรษฐกิจ 4. ฝ่ายการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม 5. ฝ่ายการวางแผน 6. ฝ่ายสังคม สิ่งแวดล้อม และการสาธารณสุข 7. ฝ่ายกองทุนสวัสดิการสังคม ด้านแผนการดำเนินงาน โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า บ้านหล่ายแก้ว มีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ เพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ของหมู่บ้าน แบ่งเป็น 4 ด้านคือ 1. ด้านการขับเคลื่อนโครงการ 2. ยุทธศาสตร์ด้านการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักศีลห้า 3. ยุทธศาสตร์ด้านกิจกรรมตามวิถีชาวพุทธ และ 4. ยุทธศาสตร์ด้านการส่งเสริมหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล โครงการและกิจกรรมที่หมู่บ้านได้ดำเนินการ กิจกรรมปฏิญาณตนเป็นคนดีของหมู่บ้าน มีการปฏิญาณตนงดเหล้าในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา โครงการส่งเสริมชุดรักษาความสงบเรียบร้อยประจำหมู่บ้าน กิจกรรมชวนลูกจูงหลานเข้าวัดในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น วันมาฆบูชา มีกองทุนแม่ของแผ่นดิน กิจกรรมนอนวัดปฏิบัติธรรมในช่วงเข้าพรรษา กิจกรรมอนุรักษ์ศิลปะภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำกระบวยตักน้ำ การตีมีด การสานกล่องข้าว การสานไม้กวาด และน้ำพริกตาแดง ตลาดชุมชน ส่งเสริมการซื้อขายผลิตภัณฑ์การเกษตรในชุมชนตามฤดูกาล ส่งเสริมการปลูกผักปลอดสารพิษกินเองในครัวเรือน ส่งเสริมการทำสวนครัวรั้วกินได้เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ กิจกรรมการจัดการขยะชุมชนถูกหลักอนามัย กิจกรรมกองทุนสวัสดิการชุมชน การมอบเงินสวัสดิการช่วยเหลือสมาชิกในหมู่บ้าน เช่น ทุนการศึกษาแก่สมาชิกนักเรียนในหมู่บ้านทุกช่วงชั้น กรณีนอนโรงพยาบาล ปีละ 1,500 บาทต่อคน เด็กแรกเกิดในหมู่บ้านทุกๆ คนจะได้รับเงินขวัญถุง 500 บาท กรณีเสียชีวิตมีการช่วยเหลือ 3,000 บาทต่อราย รวมกับเงินออมส่วนตัวที่ได้ออมล่วงหน้า สมาชิกประสบภัยพิบัติรุนแรงต่างๆ โครงการสหกรณ์การเกษตรดีที่เหมาะสมลำพูนจำกัด เป็นแหล่งเงินทุนให้ในการประกอบอาชีพให้กับเกษตรกร ปัจจุบันมีทุนหมุนเวียนกว่า 1 ล้านบาท กิจกรรมสถาบันการเงินชุมชนต้นแบบบ้านหล่ายแก้ว ให้การช่วยเหลือสมาชิกด้านทุนในการประกอบสัมมาชีพในชุมชน ปัจจุบันมีทุนหมุนเวียนกว่า 16 ล้านบาท กิจกรรมกลุ่มสัจจะเพื่อการออมในหมู่บ้าน เป็นการส่งเสริมให้เกิดการออมของสมาชิกในชุมชน การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ และสารชีวภัณฑ์เพื่อใช้ในการเกษตร เพื่อลดต้นทุนการผลิตทางการเกษตร กลุ่มน้ำดื่มชุมชนเข้มแข็งบ้านหล่ายแก้ว ปัจจุบันมีทุนหมุนเวียนกว่า 400,000 บาท กิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลที่ประกอบคุณความดี คนดีศรีหล่ายแก้ว การพัฒนาศาสนสถานในวัด ลานอนุสาวรีย์เจ้าแม่นางแก้ว ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านหล่ายแก้ว ถนน และฌาปนสถานในวันสำคัญต่างๆ ทางศาสนา และวันสำคัญของชาติ โครงการปรับปรุงวิหารและศาสนสถานในบริเวณวัดให้ร่มรื่นสวยงาม กิจกรรมติดอาวุธทางปัญญา ส่งเสริมให้เยาวชนหล่ายแก้วร่วมการอบรม สื่อสร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชนต่อต้านการค้ามนุษย์ สถานที่ในการออกกำลังกายของหมู่บ้าน อสม. กลุ่มเยาวชน กลุ่มผู้ดูแลผู้สูงอายุ และ อผส. เยี่ยมติดตามดูแลสุขภาพผู้ป่วยและผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงทุกคน มีกิจกรรมกลุ่มเยาวชนวัยรุ่นวัยใส ใส่ใจสุขภาพชุมชน ร่วมรณรงค์การสร้างความปลอดภัยสุขภาพชุมชน ในการประกอบอาชีพให้แก่สมาชิกในชุมชน มีศูนย์ประสานงานแก้ไขปัญหา ข้อยุติ ข้อร้องเรียนต่างๆ ในหมู่บ้าน ณ ที่ทำการของกำนัน 3 รางวัลเกียรติคุณที่หมู่บ้านได้รับในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา 1. ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา รางวัลประกวดการดำเนินงานกรรมการหมู่บ้านดีเด่น บ้านฉันมีดี เขต 15 กระทรวงมหาดไทย ปี พ.ศ. 2557 รางวัลชนะเลิศประกวดการดำเนินงานกรรมการหมู่บ้านดีเด่น บ้านฉันมีดี เขต 15 กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ปี 2557 รางวัลชนะเลิศผลการดำเนินงานกรรมการหมู่บ้านดีเด่น จังหวัดลำพูน ปี 2557 รางวัลชนะเลิศขบวนแห่ครัวทาน งานสรงน้ำพระเจ้าหลีเคราะห์ วัดพระเจ้าตนหลวง 2 ปีซ้อน 2554-55 รางวัลกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่น จังหวัดลำพูน ปี 2555 ปัจจุบันได้รับการยกระดับเป็นศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดลำพูน รางวัลกองทุนแม่ดีเด่น อำเภอบ้านโฮ่ง โครงการกิจกรรมที่ดำเนินการร่วมกับหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล โครงการบวชเณรภาคฤดูร้อนวัดพระเจ้าตนหลวง โครงการสนับสนุนกิจกรรมสภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านโฮ่ง ร่วมประเพณีสรงน้ำพระเจ้าตนหลวง กิจกรรมส่งเสริมโครงการคัดแยกขยะของ อสม. โดยได้รับงบสนับสนุนเบื้องต้นจากเทศบาลตำบลศรีเตี้ย เป็นทุนในการจัดซื้อขยะจากชุมชน โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนบ้านโฮ่งรัตนวิทยา กิจกรรมพระช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งและพื้นที่อำเภอใกล้เคียง โครงการส่งเสริมการฟ้อนยองเพลงหล่ายแก้ว กิจกรรมสนับสนุนพระ อสว. ดูแลพระสงฆ์อาพาธและพระเณรที่เจ็บป่วย การบวชเพื่อเป็นพระภิกษุตามประเพณีของไทย โครงการหมู่บ้านศีลห้า อำเภอบ้านโฮ่ง โครงการบวชถวายเพื่อเป็นพระราชกุศลในวันสำคัญของสถาบันหลักของชาติ และกิจกรรมส่งเสริมการบวชเพื่อเป็นพระภิกษุตามประเพณีของไทย โครงการธรรมทูตสัญจร เพื่อส่งเสริมกิจกรรมโครงการหมู่บ้านศีลห้า อำเภอบ้านโฮ่ง หมวดที่ 5 กิจกรรมที่สนับสนุนการดำเนินการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า กิจกรรมทำบุญปฏิบัติธรรมในวันปีใหม่ กิจกรรมทำบุญข้าวใหม่ กิจกรรมชวนลูกจูงหลานเข้าวัดในวันสำคัญทางพุทธศาสนา เช่น วันมาฆบูชา กิจกรรมเทศกาลสงกรานต์ กิจกรรมทำบุญปีใหม่เมือง 13 เมษา กิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุประจำปี และมอบเงินขวัญถุงผู้สูงอายุ 80 ปี โดยได้รับงบสนับสนุนจากกองทุนแม่ของแผ่นดินของหมู่บ้าน กิจกรรมทำบุญสงกรานต์ กิจกรรมบูชาข้าวเคราะห์ กิจกรรมแห่ไม้ค้ำโพธิ์ กิจกรรมประเพณีสรงน้ำอนุสาวรีย์ครูบาสองเมือง กิจกรรมทำบุญตักบาตรทุกวันพระ กิจกรรมทำบุญใจ๋บ้านเป็นประจำทุกปีในเดือน 9 เหนือเพื่อสืบชะตาบ้าน กิจกรรมทำบุญถวายเทียนเข้าพรรษา กิจกรรมนอนวัดปฏิบัติธรรมในช่วงเข้าพรรษา กิจกรรมทำบุญวันแม่แห่งชาติ และถวายผ้าป่าเพื่อสมทบทุนกองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นประจำทุกปี กิจกรรมมอบเงินขวัญถุงให้แก่แม่พ่อที่อายุยืนที่สุดในวันแม่แห่งชาติและวันพ่อแห่งชาติ กิจกรรมเชิดชูเกียรติแม่ตัวอย่าง ครอบครัวต้นแบบ กิจกรรมทำบุญวันออกพรรษา กิจกรรมตักบาตรเทโวโรหณะ กิจกรรมเทศน์มหาชาติ กิจกรรมทำบุญกฐิน กิจกรรมงานวันลอยกระทง กิจกรรมแห่แคร่หลวง กิจกรรมแขวนโคมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และถวายอนุสาวรีย์แม่นางแก้ว กิจกรรมเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มีการทำบุญตอนเช้าและสวดมนต์ข้ามปี หมวดที่ 6 ข้อมูลเกี่ยวกับคดีความในหมู่บ้านหล่ายแก้วในรอบ 3 ปี ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 ถึง 2562 มีคดีที่เกี่ยวกับสารเสพติดให้โทษจำนวน 13 คดี ส่วนคดีด้านอื่นๆ ไม่มี ข้อมูลสาธารณสุขในหมู่บ้าน พ.ศ. 2560 ถึง 2562 มีผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 6 ราย สถิติการมีครรภ์ก่อนวัยอันควรเป็น 0 ผู้อยู่คนเดียวมีจำนวน 17 คน มีผู้พิการในหมู่บ้านจำนวน 68 คน มีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกจำนวน 1 รายในปี 2561 หมวดที่ 8 ข้อมูลเกี่ยวกับความสงบสุขในรอบ 3 ปี ไม่มีปัญหาการทะเลาะวิวาทจนก่อให้เกิดความขัดแย้ง หรือความไม่สงบสุขในหมู่บ้าน ไม่มีปัญหายุยงให้แตกความสามัคคีในหมู่บ้าน หมวดที่ 9 อัตลักษณ์ที่โดดเด่นของหมู่บ้านหล่ายแก้ว ด้านศิลปวัฒนธรรม ประเพณีสรงน้ำพระเจ้าหลีเคราะห์ วัดพระเจ้าตนหลวง เป็นประเพณีที่จัดเป็นประจำของทุกปี ภาษาถิ่นชาวยอง และการฟ้อนประกอบเพลงบ้านหล่ายแก้ว หมวดที่ 10 ปราชญ์ท้องถิ่นหรือบุคคลตัวอย่างของหมู่บ้าน หมู่บ้านหล่ายแก้วได้มีการสำรวจข้อมูลและขึ้นทะเบียนผู้ทรงคุณค่าในชุมชน ซึ่งประกอบไปด้วย ผู้ทรงคุณค่าด้านดนตรีพื้นเมืองจำนวน 16 คน ผู้ทรงคุณค่าด้านประเพณีวัฒนธรรมจำนวน 7 คน ผู้ทรงคุณค่าด้านหมอพื้นบ้านจำนวน 3 คน และผู้ทรงคุณค่าด้านหัตถกรรมและงานฝีมือต่างๆ จำนวน 24 คน หมวดที่ 11 ผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้เสริมให้กับสมาชิกในหมู่บ้าน การทำน้ำบ๊วยสร้างรายได้เสริม 36,000 บาทต่อปี การทำมีดมีอยู่สองรายที่มีรายได้เสริมประจำปีละ 36,000 บาทต่อปี สานกล่องข้าวสร้างรายได้เสริม 28,800 บาทต่อปี การทำไม้กวาดทางมะพร้าว สร้างรายได้เสริม 18,000 บาทต่อปี การทำน้ำพริกตาแดง สร้างรายได้เสริม 24,000 บาทต่อปี นอกจากนี้ยังมีการทำขนมไทย มีรายได้เสริม 48,000 บาทต่อปี
หล่ายแก้วชื่อนี้นั้นมีอดีต
กิจกรรมของวัดหล่ายแก้วที่ผ่านๆ มา ก็จะยึดแนวของครูบาสองเมือง หรือว่าท่านพระครูอินทรัตนคุณ ที่ท่านวางฮีตฮอยไว้ให้กับศรัทธาญาติโยมได้ประพฤติปฏิบัติ ถ้าใครอยู่ในศีลในธรรมแล้วนะ คนนั้นจะมีความสุข มีความเจริญ เพราะศีลนี่เป็นเบื้องต้นของมนุษย์เรา ถ้ามนุษย์เราไม่มีศีลเนี่ยนะ มันก็หาความสงบไม่ได้นะ
ท่านเป็นผู้ที่มีศีลาจารวัตรดี เปิ้นหื้อมีหลักปฏิบัติที่ว่า ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรงไปตรงมา มีสัมมาทิฏฐิ เว้นจากการมิจฉาทิฏฐิ
ในก๋านปกครองของเฮานี้จะใจ๊หลัก ของศีลห้ามาร่วมในก๋านปกครอง ในส่วนของตั๋วผมก็ได้เข้ามาเป๋นผู้นำถึงสองสมัย จ๋นเถิงปัจจุบันนะครับ ก็ได้ปกครองมาเกือบ 10 กว่าปี๋นะครับ ตี้ได้อยู่กับปี้น้องจาวบ้าน ถือว่าเป๋นหมู่บ้านตี้มีก๋านอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีต่างๆ อันดีงามนะครับ
บทสรุปของคนชุมชนบ้านหล่ายแก้ว จากการนำคำสอนของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 และการน้อมนำหลักศีลห้ามาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของตนเองและครอบครัวของคนในชุมชนบ้านหล่ายแก้ว ทำให้หมู่บ้านหล่ายแก้วไม่มีปัญหาอาชญากรรมร้ายแรงใดๆ ประชาชนมีความรักสามัคคี ถ้อยทีถ้อยอาศัย ร่วมแรงร่วมใจกันในการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อการพัฒนาในชุมชนอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ส่งผลให้ผู้นำและกลุ่มองค์กรต่างๆ ในหมู่บ้านได้รับรางวัลความสำเร็จมากมาย และสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแบบอย่างให้กับหมู่บ้านอื่นหรือชุมชนอื่นๆ ได้เป็นอย่างดี สุดท้ายเราสามารถสรุปได้ว่า นี่แหละคือผลลัพธ์ของการทำดีตามหลักศีลห้า
มาลีเคราะห์สะเดาะภัย